ว่ารู้ได้อย่างไรใครเข้าสู่ช่วงวัยทอง หลังจากที่ฟังอาการแล้วทุกคนรู้แล้ววัยทองเพศหญิงวัยทองเพศชายนะฮะก็จะเป็น อาการดังต่างๆที่หมอเล่าให้ฟังนะครับก็คราวนี้เรามาดูว่าวัยทองนะครับเขามีอาการอะไรกันบ้างนะครับลองมาดูกัน ในคุณผู้หญิงนะครับอาการที่สำคัญเลยนะเราจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับ ระยะแรกๆเราจะเรียกว่าอาการภาวะวัยทองที่มักจะเกิดขึ้นปัจจุบันทันด่วนนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะฮะหมอลืมเล่าให้ฟังว่าสถิติการเก็บข้อมูลนะครับที่มีการ report ออกมาเนี่ยนะครับเขาพบว่าผู้หญิงเข้าสู่ช่วงวัยทองในคนไทยอายุประมาณ 48 ถึง 50 ปีนะครับถ้าเลย 55 ปีถือว่าเรา หมดวัยเอาเข้าวัยทองช้าเนาะก็จะอาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพแต่ถ้าหมดวัยทองเข้าสู่ช่วงวัยทองหรือประจำเดือนหมดก่อน 40 ปีแล้วถือว่า เป็นหมดประจำเดือนก่อนวัยนะครับเป็น premature menopause ก็ต้องเข้าสู่กระบวนการตรวจแล้วก็รักษาต่อไปนะครับคราวนี้ประมาณ 50-60% อาการไม่มีหรือว่ามีแค่เล็กน้อยนะครับส่วนไหนก็หลายๆท่านก็จะไม่ได้ทำอะไรเนาะแต่ถ้านะครับบางท่านนะครับมีอาการก็ ตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ 40-45% อาจจะมีอาการปรากฏบ้างอาการดังต่อไปนี้อย่างเช่นนะครับหมอเขียนว่า VMS ย่อมาจาก Vasomotor Symptom นะครับก็คืออาการร้อนวูบวาบครับ เราเรียกว่าเป็น hot flash มักจะเกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนะช่วงที่นอนเกิดขึ้นแป๊บๆแล้วก็หายไปร้อนวูบแล้วก็หายไปนะครับเกิดขึ้นบริเวณกลางตัวขึ้นมาที่บริเวณคอที่หน้านะครับที่ศีรษะที่หน้าผากแล้วก็หายไปบางคนอาจจะอยู่ได้เป็นระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงก็เกิดขึ้นได้นะครับเนาะหรือบางท่านอาจจะมีปัญหาเราเรียกว่าเป็น night sweat ครับก็คือเหงื่อออกช่วงกลางคืนแม้ว่าเราจะเปิดแอร์เปิดพัดลมแล้วก็ทำให้เราต้องตื่นกลางคืนพ่วงมาด้วยอาการที่หลับไม่ดีนอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะครับแล้วก็มีภาวะผิวแห้งบางช่องคลอดแห้งบางตรงนี้เจอได้บ่อยครับเจอประมาณ บ้านเรานะครับอาการที่สำรวจพบเนี่ยเราพบว่ากลุ่มอาการ genitourinary นะครับ symptom of menopause นะครับเราเรียกว่าเป็น GHM เนี่ยก็เจอได้เหมือนกันนะครับ เจอได้ประมาณโอ้โหตีถ้าบวกเรื่องของ sexual desire หรือ sexual health ที่ drop ลงเจอได้ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ประมาณ 10-15% นะครับผู้หญิงไทยที่เข้าสู่ช่วงวัยทองเนี่ยมีอาการรุนแรงมีผลกระทบต่อสุขภาพแล้วก็ไม่ได้ทำการรักษาอย่างถูกต้องนะฮะนี่ก็ต้องบอกว่า 1 ใน 3 ของชีวิตเราเนาะก็อยู่ในช่วงวัยทอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีอาการดังที่หมอพูดถึงเนี่ยอยากให้ตรวจสุขภาพปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราตรงนี้นะครับ เพราะว่าเรามีช่วงเวลาตั้ง1 ใน 3เนาะของชีวิตที่จะอยู่กับเขาในช่วงนี้นะครับ หากเราดูแลรักษาเขาได้ถูกต้องตรงจุด มันทำให้เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีแน่นอนนะครับเรื่องความจำด้วยครับ บางท่านอาจจะมีอาการใจสั่นมีซึมเศร้า มีอารมณ์ไม่ค่อยดี ความจำไม่ดี วิตกกังวลนะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นเรื่องของกลุ่มอาการวัยทองนะครับ ทางบ้านบอกว่าวูบวาบตอนกลางคืน เป็นอาการหนึ่งที่บอกว่าเราเข้าสู่ช่วงวัยทอง absolutely 100% ครับ ถูกต้องแน่นอนเลยว่าแต่ว่าต้องดูคู่กับการเปลี่ยนแปลงของประจำเดือนและก็ช่วงอายุของเราด้วยนะอย่างเช่นถ้าเราอายุประมาณ 30 กว่าปี 40 กว่าปีนิดๆอย่างเงี้ยประจำเดือนเรายังมา เรามี hot flash ได้อาจจะมาจากอาการอื่น อย่างเช่นเรื่องของปัญหาเรื่องของฮอร์โมนต่อมหมวกไตหรือเปล่า หรืออาการอื่นๆ หรือไม่นะครับ ดูข้อมูลหลาย ๆ อย่างร่วมกัน ถัดมานะครับ มาดูกันรูปนี้ครับ เป็นรูปที่ อยากให้ทุกคนดูว่าเวลาเข้าสู่ช่วงภาวะวัยทอง หรือแม้กระทั่งอาจจะไม่ใช่วัยทองก็ตาม ทุกท่านก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับ ทั้งช่วงที่มีประจำเดือน เราอย่างเช่นช่วงหลัง วันที่ไข่ตกที่เราเรียกว่าเป็น luteal phase นะครับเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่ต่ำลงนะครับหรือแม้กระทั่งช่วง menopausal transition หรือ post menopause นะครับคือช่วงที่ใกล้วัยทอง แล้วก็ช่วงที่เข้าสู่ช่วงวัยทองแล้ว เราจะเห็นกราฟเส้นสีเหลืองๆนะครับที่ตกลงนะเส้นนี้คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนครับ ฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนที่ตกลงเนี่ยสัมพันธ์กับอาการนอนไม่หลับ หลับไม่ดี กลางคืนบางท่านอาจจะมีอาการแบบเขาเรียกว่าหยุดหายใจขณะหลับ มีเรื่องของ sleep disorder breathing นะครับ มีตื่นกลางคืนนะระยะเวลาการนอนหลับลึกน้อยลงนะครับ quality คุณภาพการหลับที่ลดลงนะฮะ ทั้งหมดนี้แหละ เราพบว่าสัมพันธ์กับเรื่องของปัญหา low progesterone เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าโปรเจสเตอโรนปัจจุบันเนี้ยนะครับใน paper นี้นะครับที่เขารีวิวใน Journal of the Endocrine Society นะครับในเดือนพฤษภาปีนี้ที่ผ่านมาจะเห็นว่ามีหลาย ๆ การศึกษานะครับในผู้หญิงทั่วโลกเนี่ยพบคล้าย ๆ กันว่าการลดลงของฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนเนี่ยมีผลกับเรื่องของคุณภาพการนอนนะฮะเพราะฉะนั้นฮอร์โมนตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกเลยที่หมอจะ screening แล้วก็ตรวจให้นะครับในหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหานอนไม่ดี หลับไม่ดี มีอาการ PMS แล้วก็ ท่านที่เข้าสู่ช่วงวัยทองเริ่มแรกที่เล่าให้ฟังว่ามีปัญหาเรื่องการนอนนะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลย คราวนี้ปัญหาสุขภาพในระยะยาวครับ เวลาเราเข้าสู่ช่วงวัยทองเนาะเรามีอาการร้อนวูบวาบที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงปี1ถึง3ปี บางท่านก็หายไปนะครับ เรามีอาการเรื่องของเหงื่อออกกลางคืนมี night sweat อาจจะหายไปพร้อมๆกับ hot flash ได้ เรามีอาการเรื่องของ เรื่องของอะไรนะใจสั่นวิตกกังวลบางท่านอาจจะค่อยๆดีขึ้นแต่ปัญหาสุขภาพที่เราจะพบในระยะยาวหลังจากนี้นะครับเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผิวแห้งบางภาวะช่องคลอดแห้งบางนะครับบางท่านเนาะก็ไม่มีเรื่องของเขาเรียกว่าความรู้สึกอารมณ์ความต้องการทางเพศนะครับเวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะมีการเจ็บนะครับเวลามีเพศสัมพันธ์เพราะว่าเรื่องของ ความหล่อลื่นหรือว่าผนังช่องคลอดบางลงกว่าเดิมนะฮะนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆท่านประสบปัญหาแต่บ้านเรามักจะไม่ค่อยมีการคนไข้มักจะไม่ค่อยเข้ามาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าเป็นคนไข้ทางฝั่งฝรั่งนะยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาจะ concern เกี่ยวกับเรื่องของ sexual health เนาะ sexual desire มากๆในผู้หญิงที่ฝั่งอเมริกายุโรปเขาก็จะ treat เกี่ยวกับเรื่องของ hormone therapy นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพทางเพศมากขึ้นคราวนี้เราเห็นรูปกระดูกแน่นอนครับว่าอันดับแรกเลยคือเรื่องของ bone ครับทุกคน เวลาเข้าสู่ช่วงวัยทองเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรน drop ลงเนาะ มวลกระดูกก็จะบางง่ายมีเรื่องของภาวะกระดูกบางกระดูกพรุนได้เวลาเราตรวจนะครับเราจะดู bone mineral density เขาจะอ่านค่าที่เรียกว่าเป็น T score ออกมาให้เราเห็นเนาะให้เราดูตัวเลขนี้ครับถ้าค่า T score นะครับอยู่ระหว่าง -1 ถึง -2.5 เรามีเรื่องของกระดูกบางแต่ถ้าน้อยกว่า -2.5 แปลว่าเรามีเรื่องของโรคกระดูกพรุนนะครับหรือ osteoporosis นะอันนี้เจอบ่อยมากๆเลยเพราะว่า เอสโตรเจนนะครับกับโปรเจสเตอโรนเขาเป็นฮอร์โมนที่ช่วยสร้างในเรื่องของมวลกระดูกที่แข็งแรงเวลาเรามีกระดูกบางกระดูกพรุนเนี่ยพลัดตกหกล้มนิดหน่อยเนาะอย่างเช่นล้มปุ๊บเอามือค้ำพื้นอย่างเงี้ยค้ำยันที่พื้นอย่างเงี้ยกระดูกข้อมือตรงนี้ครับมักจะหักง่ายเราเรียกว่าเป็น Colles fracture นะครับซึ่งพบบ่อยในผู้สูงอายุแต่สิ่งที่เรากลัวมากๆเลยในผู้สูงอายุโดยเฉพาะคุณผู้หญิงวัยทองคือการ มีกระดูกบริเวณกระดูกต้นขาบริเวณกระดูกคอสะโพกตรงนี้หักเนาะเราเรียกส่วนบริเวณที่เรียกว่า femoral neck fracture ซึ่งตรงนี้หักปุ๊บต้องนอนติดเตียงนะนอนนานแล้วก็นำมาซึ่งการมีโรคต่างๆมากมายแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วนะครับหมอไม่ชอบเลยคุณหมอจะไม่ชอบเลยถ้ามีคนไข้ที่มีกระดูกตรงนี้หักเพราะว่าจะต้องนอนที่เตียงนานเสี่ยงต่อโรคติดเชื้อเยอะแล้วก็ มีความเสี่ยงกับอัตราการเสียชีวิตที่ค่อนข้างสูงนะครับ คราวนี้ครับเรามีเรื่องของ bone แล้วเรื่องของ brain ล่ะนะครับผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันเลยเวลาฮอร์โมนเอสโตรเจนโปรเจสเตอโรนที่ drop ลงเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งเทสโทสเตอโรนเองก็ตามเนาะมีผลกับเรื่องของความจำนะครับอัลไซเมอร์ความจำเสื่อมก็จะมามากขึ้นในช่วงวัยทองนะครับเรื่องของ heart ครับโรคหัวใจและหลอดเลือดอันนี้จะชัดมากเลยเนาะเพราะว่าเอสโตรเจนเขาเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำหน้าที่คอยทำให้หลอดเลือดของเรามีความยืดหยุ่นนะครับพอเอสโตรเจนลดลงปุ๊บคุณผู้หญิงก็จะมีความเสี่ยงการเกิดกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดค่อนข้างขึ้นสูงมากๆเลยยิ่งใครมีภาวะดื้ออินซูลิน มีกลุ่ม น้ำตาลในเลือดที่เยอะไขมันในเลือดที่ผิดปกติมีประวัติครอบครัวเนาะที่มีเรื่องของกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดอันนี้ครับจะกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ต้องระมัดระวังกันนะครับนอกจากนี้นะครับอย่าลืมภาวะที่เรียกว่าเป็น sarcopenia นะทุกคนเนาะก็คือเรื่องของมวลกล้ามเนื้อลดลงความแข็งแรงกล้ามเนื้อลดลงนะครับแทนที่ด้วยมวลไขมันนะฮะเราเรียกว่าเป็น obesity sarcopenia นะครับซึ่งอันนี้น่ากลัวมากๆเลยนะครับน้ำหนักอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่ composition ของกล้ามเนื้อแล้วก็ไขมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับอันนี้เจอได้บ่อยในผู้สูงอายุเนาะ อื่นๆที่เราพบบ่อยในปัญหาสุขภาพวัยทองระยะยาวนะครับก็อาจจะมีในเรื่องของกลุ่มโรค NCD ที่หมอพูดถึงเนาะเพิ่มขึ้นได้แล้วก็มีเรื่องของผิวแห้งผิวบางนะครับมีผมร่วงได้ง่ายขึ้นเรื่องของ mental health อันนี้เป็นอันนึงที่ตัวเองอยากเน้นมากๆเลยนะครับเวลาเข้าสู่ช่วงวัยทองเนี่ยบางท่านจะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองทำอะไรไม่ค่อย happy ไม่ค่อยมีความสุขจากเดิมอาจจะเป็นผู้บริหารเป็นหัวหน้างานเวลาเข้าสู่ช่วงเนี้ยการตัดสินใจการคิดการวางแผนงานของเรามันไม่ sharp มันไม่เฉียบคมมันไม่รวดเร็วเหมือนเดิมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิทธิพลของฮอร์โมนกับสุขภาพจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะตรงนี้หมอให้ความสำคัญมากๆเลยนะฮะ